แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งค่ะดิฉันค่ะรวิวาแสงสุขตินะคะวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะกับงาน Amazing พัทยา Hot Summer Boom Boom Sale สองพันสิบ นั่นเองกับแคมเปญที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะชื่อนี้มีชื่อว่าทริปนี้ฟรีหรือจ่ายนะคะและลำดับแรกค่ะต้องขอกราบสวัสดีด้วยนะคะสำหรับท่านนิติคงกรุค่ะผู้อำนวยการทททสำนักงานพัทยานะคะรวมไปถึงท่านจำรูญวิศวชัยพันธ์ค่ะนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยารวมไปถึงนะคะตัวแทนนายกเมืองพัทยาค่ะคุณเอกสิทธิ์งามพิเชษนั่นเองนะคะเลขาประธานเมืองพัทยาค่ะนะคะตอนนี้เราก็นะคะอยู่ในส่วนของพิธีการนะคะทางตอนด้านหน้านะเดี๋ยวเราจะมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการเราเห็นแล้วนะคะมีน้องเชียร์ลีดเดอร์รอบูมอยู่มีริบบิ้นนะคะก็ต้องขอนะคะต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่งานมหกรรมท่องเที่ยวพัทยาฤดูร้อน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ Amazing พัทยา Hot Summer Boom Boom Sale สองพันสิบ ด้วยนะคะแคมเปญยิ่งใหญ่ครั้งนี้ทริปนี้ฟรีหรือจ่ายนะคะก่อนอื่นดิฉันต้องขออนุญาตนะคะแนะนำนะคะถึงการจัดงานในครั้งนี้รวมไปถึงที่มาและก็วัตถุประสงค์ด้วยค่ะท่านที่เที่ยวงานอยู่นะคะจะได้รู้ว่าเอ๊ะงานนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ และในโอกาสนี้นะคะดิฉันนะคะต้องขอกราบเรียนเชิญค่ะท่านนิติคงกรุนะคะผู้อำนวยการทททสำนักงานพัทยาและท่านจำรูญวิศวชัยพันธ์นะคะนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยารวมไปถึงนะคะตัวแทนนายกเมืองพัทยาด้วยคุณเอกสิทธิ์งามพิเชษร่วมกันนะคะตัดริบบิ้นเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะขอเรียนเชิญค่ะ มองกรุงเทพเลย และตอนนี้นะคะก็เป็นการเปิดงานนะคะกับงาน Amazing พัทยานะคะ Hot Summer Boom Boom Sale สองพันสิบ เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะเรียนเชิญด้านในเลย นะคะ นอกจากนะคะวันนี้เราจะเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้ว เรายังมี นักแสดงนะคะที่มีชื่อเสียงถึงสองท่านด้วยกันมาแลกเปลี่ยนนะคะความประทับใจให้คุณนะคะได้สัมผัสการถึงเมืองพัทยาด้วยหนึ่งสาวสวยนะคะคุณนุ้ยเกียรติศรินนั่นเองนะคะและก็อีกหนึ่งหนุ่มหล่อ